ครับ ขณะนี้ท่านอภัยสุทธิท่านสกลอักษรธนาวัฒน์ผู้อำนวยการเขื่อนวชิราลงกรณ์
กรมประมง พร้อมด้วยข้าราชการกรมประมงที่อยู่ณที่นี้ ขอขอบพระคุณท่านรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมกล่าวถวายราชสดุดี และถวายพระพรชัยมงคลผ่าน
วันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุม หนึ่งหนึ่งห้า กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มอบหมายให้นายอภัย สุทธิสัง รองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นประธานในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธี มหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านระบบออนไลน์ โดยมีนายบัญชาสุขแก้ว อธิบดีกรมประมง กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดงาน นายมานพหนูสอน รองอธิบดีกรมประมง กล่าวต้อนรับ โอกาสนี้ ประธานในพิธีและคณะผู้บริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ คณะผู้บริหารกรมประมง และแขกผู้มีเกียรติได้ร่วมปล่อยปลาออนไลน์ ลงในเขื่อนพระนามทั้งเจ็ดแห่ง ได้แก่ เขื่อนวชิราลงกรณ์ เขื่อนศรีนครินทร์ เขื่อนภูมิพล เขื่อนสิริกิติ์ เขื่อนสิรินธร เขื่อนจุฬาภรณ์ และเขื่อนอุบลรัตน์ รวมทั้งสิ้น หนึ่งล้านหกแสนตัว โดยในส่วนของพื้นที่จัดงานณเขื่อนวชิราลงกรณ์ อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี อธิบดีกรมประมงได้มอบพันธุ์สัตว์น้ำให้กับผู้นำชุมชนจำนวน สิบ ราย เพื่อนำไปปล่อยยังแหล่งน้ำในพื้นที่ต่างๆ ของจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมทั้งเยี่ยมชมนิทรรศการ พระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในด้านการประมง และนิทรรศการให้ความรู้ด้านการประมง จากนั้นทำการปล่อยปลายี่สกจำนวน เจ็ดสิบสอง ตัว ลงในสระน้ำสวนโรมฤทัย เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธี มหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายประพันธ์ดีปายคุณ รองอธิบดีกรมประมง นางทิติพรหลาประเสริฐ รองอธิบดีกรมประมง นายทิติสัน อินตรา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เรือโทนพดล จันทรมณี ประมงจังหวัดกาญจนบุรี คณะผู้บริหาร ผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆ เกษตรกร และชาวประมง เข้าร่วมพิธี สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ครบ เจ็ดสิบสอง พรรษา เป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี และรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทย ตลอดจนเป็นการเพิ่มพูนผลผลิตสัตว์น้ำ ให้เป็นแหล่งอาหารแก่ชุมชน ส่งเสริมอาชีพของชุมชนโดยรอบ และเป็นการปลูกฝังให้ประชาชน ได้ตระหนักถึงคุณค่าของการอนุรักษ์ทรัพยากรสัตว์น้ำ
สี
สี่
สาม
สาม สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่งเรียนเชิญคร
เรียนเชิญครั
บ
บ
ขอเสียงปรบมือครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับผม ขณะนี้นะครับ ลูกโป่งได้ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วนะครับ และเดี๋ยวขบวนคาร
ทรัพยากรสัตว์น้ำครับและสำหรับในเขื่อนวชิราลงกรณ์แห่งนี้นะครับวันนี้มีจำนวนพันธุ์ปลาที่ใช้ปล่อยถึงห้าชนิดด้วยกัน ประกอบด้วยปลายี่สกจำนวนเจ็ดสิบสองตัวปลาตะเพียนขาว ห้าแสนห้าหมื่น ตัวและปลาสร้อยขาว สองแสน ตัวปลาตะเพียน
ดูหน้าหน่อย